นี่นะครับ
โอ้
นี่คือการไล่ปลานะครับ ครับ
หมานบ่อีพ่อกู
หมานครับหมานครับ บ่ได้มาลักนะครับ
เอาใส่ที่หลังมึงจับเป็นบ่เนี่ย
เห็นบ่ขนาดตัวซ้ำนี่ยังว่าปลาคอใหญ่ปลาสร้างตัวนี้ใหญ่เท่าปลาสร้าง
อาจของเขาเร็วไอ้บ้าเอ้ยไปเดียว
ไหนโชว์ปลาหน่อยครับวันนี้เราได้อะไรบ้างผลงานปลาคอใหญ่ ตาโตนะครับ ผลงานวันนี้เป็นที่น่าประทับใจนะครับ ไม่สัตว์นั่นหรอห้างนะครับกำลังจะล้างแห
ล่วงครับล่วง
นะครับเราไม่จะตายก่อน
ทุลักทุเลมากครับ
เกือบรุดอีกโอ้ย
ตอนนี้ก็ฮอดสาแล้วครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ ชุมชนคนพยัคฆ์ไทบ้าน Channel นะครับ จะพาหมู่เฮาหมู่เฮาทุกคนครับลงน้ำวันนี้
หอยลีน่ะสัก
อากาศร้อน
เบิ้งยกเบิ้ง
นะครับ เดี๋ยวจะพาหาปลาบ้านปลานะครับนี่น้องปลาบ้านเฮา
ฮะ
นะครับที่ท่าบ้าน
โอ้ยบ้าเนาะ
นะครับนี่ทีมงานเฮาวันนี้ครับนำด้วยจ่าอ้วนนะครับ
บ้าอะไร
ไม่ให้สักหน้าหนองห้าง
นี่ครับ
แล้วก็เซียนนึกครับเซียนนึก แล้วก็ผม แอดมินอนบครับ นะครับเราไปเบิ่งการหว่านแหนะครับ
โอ้ย
อ่า นี่คือการหว่านแหของเขา
คุยวันแมงกลัวมึงครับ
นะครับ
มากวนแต่กูเนาะ
นี่นะครับ
โอ้ เขินครับ อันนี้เขินนะ
แมง
เดี๋ยวข่อยตอนนี้ข่อยสิไปบ้าน
ปามอยู่ในทุ่ง ขับปลาเนี่ย
หญ้าแล้ว
พอบ่ได้กวนนี่มันบ่ได้กวนปลาเนี่ย
นี่มากวนลูกปลากู
เออเหยียบเหี้ยกู
เย็นดีป่ะครับวันนี้อากาศ
ตากล้องนี่เขาท่าแต่ว่า
อ่ะ
เขาท่าแท้
ว่ามันดูแถวอ่ะ
แอดมินนั่งนั่งให้กำลังใจอย่างเดียวไม่ให้สับมาห้างครับ พระเอกเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา
ได้แต่แม่ค้ากับปลาเนี่ย ปลาอยู่ในปลาเนี่ย
ส่วนกุ้งนะครับ
มุนนี้
ทางแล้วแอลผ่านน้ำ
มเหสักณหนองห้างนะครับ
ออกไปเลยใหญ่มันเงียบรถไหล
เออ แหเขาจะขาดเลยเท่า
หว่านปลานะครับ
นี่แก่แล้ว
ลิงหว่านแหครับ
มาลง โอ้ยมาเล่นน้ำหลายกว่าหวาน
หมดขา ฮะเอา ไปวันยิง
เดี๋ยวคือการไล่ปลานะครับ
ไล่แบบบ้าๆแล้วตอนนี้
ครับ
คนผีคนบางวะเนี่ย วานถึงที่
ถึงที่ผมไม่นี่ไง
นี่สวดได้ละคุณนี่นี่นี่ ดูกำแพงกูอยู่นี่
ไปไหนอยู่ข้างนี่เลย
แว่น
เอาบ่บ่บ่
คือปีนแห
ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเขาเอาไปเทก่อน
เอียงคลองเตะ
เอาไปเทกับเราเหนียว ผมก็ไปเทกับที่หนึ่งนี่ ยับอันนี้ก่อน
อยู่ซื้อมึงเลยแว่น
เอาหมวกขยะมาใส่เลย
อ๋อ บอบอบอ
นั่นสั่นแล้ว
บรอ
เออว่างเหรอ ได้เสียบ ลงปล่อยเลย
นี่นะครับ เป็นปลานิล
เอาขึ้นไปเลยแว่น
ฮะ
ปลานิลปลาคอ นี่ครับ
มันมุมมุมมาเอาป่า
มีกุ้งฝอยพร้อม กุ้งฝอยกำลังหน่อยๆกำลัง
มัน
เอาเข้าว่า
เป็นไงครับอาจารย์อ้วน
เออเออเจ้าไปเล่นอยุดแกนั่นละ
ไปเล่นอยู่แก้วคนนั้นเล็กหน่อย
เออ กินตึกน้ำ
โอ้ย กูจอมฝัน ถ้าดูหลายมันบ่ได้ปลากูอยากอายกู
อาจารย์อ้วนเป็นไงครับผลงานได้ได้กี่ตัวแล้วครับ
หนู
สี่ตัวแล้ว
สี่ตัว
ท่อนสอง
ปลาช่อนสอง
ดินสอง
ปลานิลสองปลาจี้เดินได้ไหมครับ
ปลาบูบ่ได้
โชว์โชว์โชว์
มันบ่เห็นดอกมันบัง
เห็นโชว์นะ เต็มถุงแล้วครับประมาณสามกิโล
ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
เมื่อเราปนินนะ
ขันขันมาวันข้าวเดียวได้เอาแล้ว
นี่นี่นี่โอ้ไฟอย่างไงเลย
ได้ครับได้ครับไพ่ไพ่ไงแล้วครับ สองทหารเสือครับ
ไอ้บ่ต่ำ
บ่ต่ำมันยังไผอยู่ทางในเหรอวะ
โอ้ยฮอน บ่ต่ำ
เดี๋ยวมึงลูกแกมึงเฉียงนี่ก็บ่งี้ไง มึงก็บ่งมเนาะ
ข่อยว่ามันบ่นั่นแล้วมีแต่เข่งเทิงๆเนาะ
จักว่าเดี๋ยวต่ำอยู่บ่แม่น
อะไร ไปหน่อย
แม่ง
ได้แล้วครับ เอาคอครับ
จะว่าเป็นย้อนข่อยเป็นไรให้บ่
เออ
เอาถุงมา
ถุงแล้วเนี่ยที่นบ ไปแล้วครับเอาคอ
เรื่องไงเหรอเราเอาเองเหรอ นั่นบ่ตัดบ่ เอ๊ะแอม โมบิดิ หอยปุ่ม
นี่
อีกเกาะครับ สุดยอด
ปวดออกมันออกไป เอา แม่แม่แม่โอ้จับ
ล่วงครับล่วงล่วงล่วง
มึงยกมึงเนาะมึงบ่ลงปองไอ้บ้าเอ้ย
ปลาซิวใหญ่ปลาซิวอ่าว
ไปจับข้างหลัง
โอ้ตัวเนี้ยปลาซิวใส่น้ำเนี้ยเสียดายมัน เสียดายมัน
เดี๋ยวเขาจะเอาปลาไปปล่อยสระก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะตายก่อนนะครับ
ทุลักทุเลมากครับ
ไปดึงไว้
ดึงไว้อยู่เกือบรุด
ปลาขาว ได้ใช่ได้ครับ ปลาซิวก็เอา เออเกือบลุดอีกโอ้ยเออ อ่ะ
โอ้ดึงแห้งไหล
บอกใครดึงไปให้เยอะจังพักเลย
คน คนก็ตกลงมาพร้อมนะครับ
ได้แล้วครับ
ตอนนี้ก็ฮอดสาแล้วครับ
อ่าเท่วะ
เห็นนะครับ
เท่ครับไปมาเนี่ย
เท่ครับ พอ
ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ไหนโชว์ปลาหน่อยครับวันนี้เราได้อะไรมาผลงานปลาคอใหญ่ ร้านโตนะครับ งานวันนี้เป็นที่น่าประทับใจนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับเอาไว้สำนีกันนะครับเดี๋ยวเราไปเอาปลาไปให้กินกัน